ผมอยากจะให้ทุกคนลองมานึกกันนิดหนึ่งครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรานึกถึงเทคโนโลยีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ A ถึง Z เริ่มกันที่ตัว A ครับ เรานึกถึงคำอะไรบ้างครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใน สาม ปีที่ผ่านมา เอ ไอ ครับ เอ ไอ ช่วยในเรื่องของอะไรครับ เป็นปัญญาประดิษฐ์ชนิดหนึ่งเนาะที่จะช่วยในเรื่องของการศึกษาข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูล การให้ข้อมูลกับเขาเรียกอะไรนะเป็น Machine Learning ช่วยในเรื่องของการ support การทำงานของปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง ตัว B ครับ Big Data หรือ Blockchain นะครับ ทุกวันนี้เราขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่เป็น Data ถูกไหมครับ เราขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่เป็น Blockchain นะครับ เราขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบ Big Data คืออะไรเอ่ย Big Data คือข้อมูลมหาศาลที่เราสะเก็บรวบรวมเอาไว้ เพื่อเอามาประมวลผลวิเคราะห์นะครับ และทำการต่อยอดกับมันได้นะครับ อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจนะครับ นั่นคือ Big Data คราวนี้อันถัดมาครับตัว C ครับ
คริปโตเคอเรนซีครับ
คริปโตเคอเรนซีครับ โอเคครับ ถูกต้องครับ ถ้าอีกมุมหนึ่งผมพูดถึง Cloud Computing ได้ด้วยเหมือนกัน ถูกต้องไหมครับอ่ะตัว D บ้างครับ ตัว D บ้าง Data Driven Data Analytics เป็นข้อมูลเหมือน Big Data เมื่อกี้นะครับ ตัว E ครับ เทคโนโลยีเทรนในปีนี้คือ e-payment เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่น True Wallet กระเป๋าเงินดิจิตอลมีอะไรนะ มี หลากหลายแพลตฟอร์ม หลายยี่ห้อเนาะนี่อะไรครับ ตัว F นะครับ เราจะนึกถึงอะไรครับ ถ้าในเทคโนโลยีฝั่งของ Cloud Computing เราจะนึกถึง Firewall Firewall เนี่ย ถ้าแปลเป็นตรงๆเลยก็คือเป็นเป็นกำแพงไฟ เป็นการปกป้องข้อมูลของเราด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Firewall ตัว G จี พี ยู จี พี ยู เรานึกถึงอะไรครับ วันนี้ จี พี ยู เรานึกถึงอย่างเดียวคือเอามาทำเหมืองขุดบิตคอยน์ถูกไหมครับ ในอดีตเราเอา จี พี ยู ไปทำอะไรครับ งานกราฟิกตัว H ครับ Hybrid Cloud ครับ อีกมุมหนึ่งผมก็นึกถึงคำว่า Hacking เนาะ Hybrid Cloud ก็ได้ครับ Hybrid Cloud เป็นการผสมเราระหว่างเทคโนโลยี สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือเป็น traditional traditional คืออะไร เรามี data center แล้วเราก็มี cloud นะครับสองอันนี้ตรงกลางของมันคือ Hybrid นะครับ เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าประมาณนี้ มีอะไรครับ ไอ โอ ที นะครับ JavaScript นี่อะไรครับ ในเรื่องของ knowledge management เป็นระบบจัดการความรู้นะครับ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการอย่างเช่น Linux มีใครนึกถึงตัว Z บ้างไหมครับ ถ้าพูดถึงตัว Z เนี่ยเรานึกถึงอะไรดี เราจะนึกถึงคำนี้ครับ Zero Day Vulnerability มันคือการโจมตีช่องโหว่ครับ ทางไซเบอร์ เป็น Cyber Security ครับ หมายความว่าซอฟต์แวร์ใดๆก็ตามที่มันหมดอายุ ซอฟต์แวร์ใดๆก็ตามที่มันเก่าเกินไป อาจจะมีช่องโหว่ให้เขาโจมตีได้ อันนี้ก็คือ Top สิบสอง เทรนด์ในเทคโนโลยีปัจจุบัน มีอะไรบ้างครับ ในเรื่องของ Data Fabric เอ ไอ Intelligence และอื่นๆอีกมากมาย นี่คือเทคโนโลยีเทรนด์ที่ทั่วโลกจัดอันดับมานะครับ เป็น สิบสอง เทรนด์หลักๆ ก็คือเรื่องของ Data นะครับ Cyber Security เรื่องของ Privacy Data นะครับ เรื่องของ Cloud Platform